นกยุงครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง ดอกไม้พี่น้อง เต็มโจโก้แล้วพี่น้องครับบัดเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วครับกับผมทางช่องทีคนมักเลาะนะครับเนาะ คือเก่าครับพี่น้องพาพี่พ่อน้องมาเลาะโคกเลาะปลาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง ครับก็กลับไปลุ้นนำกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมานจังใดก็ได้ ไปครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮาพี่น้องเป็นเห็ดนาแลครับ หางไก่ห้องตาคือเก่าครับพี่น้อง คอมมิวนิสต์ข้างทาง เห็ดผึ่งนกยุงอีกทีหนึงพี่น้อง เห็ดผึ่งฝ่ายพี่น้อง โอ้ดอกยางงามเลยครับเนี่ย เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดผึ่งฝ่ายสองกีพี่น้อง เห็ดก้อบานสองดอกครับพี่น้อง ผึ่งฝ่ายอีกแล้วครับ มองนี้สี่ดอกเลยครับ อยู่น้ำกัน อยู่อีกสองกีครับ ก็สองดอกครับพี่น้อง ละโงกเดียงครับ มีอยู่สองดอกครับบ่เป็นหมู่ครับพี่น้อง ผึ่งนกยุงครับ อยู่ดอกเดียวครับ บ่มีหมู่มีพวกเลยดอกนี่ เห็ดผึ่งนกยุงหัวเขียวอีกแล้วครับพี่น้อง ก็ครับบานแล้ว อยู่นี่ตุ่มนึงครับ เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ผึ้งหวานครับ ก็ครับสองดอกนี้ไหมพี่น้อง ยังกันสองน้องเลยนี่ครับ ที่นี่ตุ่มหนึ่งหน่อยๆครับ ยังงามเลยครับเพิ่งดู เห็นไหมครับ ดีดีดี แล้วงกขาวบานครับพี่น้อง ลงมุมอ้างเลยบุเนี่ย ออกมาอันเดียว งกขาวอีกตุ่มครับ โอ้ตุ่มนี่กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งครับ ผึ่งขาลายครับ เห็ดก้อพี่น้อง <laughs> เห็นไหมครับ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่ง สองดอกครับแต่ดอกว่างามครับ ก็แล้วครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่พี่น้องมื้อนี้ ก็อีกแล้วครับ ว่าดอกสำเนียเนาะพี่น้องเนาะกำลังหย่ำกุ๊บกุ๊บครับ อีกตุ่มหนึ่งครับตุ่มนี้งามครับ ผึ้งฝ้ายครับ เห็ดปวกครับ มีดอกเดียวครับว่าเป็นหมู่ กระเด็น จักเป็นเขาเจ้าเก็บกันไดครับผมก็บ่เคยเก็บจักเที่ยบ่บ่ค่อยมีครับแถวบ้านเห็ดปวก ผึ้งนิดหน่อยครับ น่าแลครับดอก เบิ่งเห็ดก็จุ่มนี่ครับพี่น้อง มีสามสี่ดอก หมอกลงอีกแล้วพี่น้องมาฮอดนี่ยามใดหมอกลงหนาตึ๊บเลยครับ แมงกินครับแต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามดีอยู่ หลีอยู่ใต้ขอนพี่น้องเอ้ย ฮอดเดินเห็ดหน้าขาวของเฮาแล้วครับพี่น้อง ครับเขาก็สิเก็บเอาแบบเก่าแหละพี่น้องเก็บเนี่ย บ่เก็บเนี่ยเก็บแล้วเก็บถ่ายให้เบิ่งแหน่บ่ถ่ายให้เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ออกหลายครับเดือนนี้ออกเป็นเดือนคือทุกมื้อแหละครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บเอากีหน่อยมันเนาะเฮาจงกีหน่อยไว้ครับ หน้าขาวนะครับ ต่อแถวบ้านมากมากครับเห็ดหน้าขาวนี่เพิ่นว่าเพิ่น กินเห็ดกอน้ำแข็งว่าซั่นเห็ดหน้าขาวอ่อนดีครับ เบิ่งดอกนี่พี่น้องดอกยางใหญ่ครับเก็บทอเห็ดกอครับเห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวมุ้ยพี่น้องจะดอกใหญ่ๆงามครับ แต่ละดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูครับ เบิ่งครับพี่น้องเก็บข้าวเดี๋ยวนี้ครับ ขาวจั่วเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง ออกหลายแถเลยครับ อยากให้บ้านพี่น้องผู้เพิ่นบ่มีกินมาเก็บเนาะครับเนาะยามเห็ดหน้าขาวออกหลายๆจังซี่ เบิ่งครับพี่น้อง เอาเอาละครับบัดนี้ เอาไว้ก่อนสำนีพ่อก่อนนะครับเห็ดหน้าขาวเฮาจงไว้ให้พี่น้องยามเว้นมาเก็บ เดี๋ยวเฮาไปหาเห็ดกอครับบัดนี้ พอแล้วครับบัดนี้เห็ดกอ กอขาเหงาครับ เห็ดกอ ขาเหงาหมู่นี่มันมัน จะบ่ค่อยคือเห็ดกอไอ้ที่เฮาเก็บมาเด้อครับ ขามันจะยาว นะครับขามัน แต่ว่าดอกมันอ่ะสิบ่แข็งทอน เห็ดกอแดงใหญ่เฮานะครับ ก็แกงก็แซ่บเพื่อนครับพี่น้อง กอครับ กออยู่นี่บานหนึงครับ เป็นฝ่ายครับ โอ้ว่าเขาเจ้าเตี้ยไว้ตัวนี้พี่น้อง ใครน้องเพิ่นพอเหยียบครับ พึ่งไฟครับ โอ้ดอกกระคาทอกันเลยพี่น้อง ก็ครับ กีมัน พึ่งไฟครับ โอ้ไข่หนึ่งครับ ลงมูอีกแล้วมั้งครับมันสีออกบุนี่ครับต้องถาเบิ้งครับ มือหลังเขาสิมันบ่มัน ก็ครับพี่น้องตุ่มหนึ่ง นี่ตุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ดอกนี้กำลังงามเลยพี่น้อง สีก็แจ่มดีครับครับ ป๊าดพี่น้อง เบิ่งเห็ดกอดอกนี้ครับ บานแหน่งไหนนี่ครับ มาทุกมือครับดอกกระดอกแง่เลยครับดอก เออดอกนี่พี่น้อง ใส่ได้บ่เนาะ โอ้ได้อยู่ดอกครับท้องขาวดีอยู่ เพิ่งครับ ก็อยู่นี่ดอกนึงครับพี่น้องโอ้ยตุ่มนะครับ งกเหลียงตุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ขึ้นอีกสองบานครับ จักลอยให้ออกได้เห็นพี่น้องจนบาน สวัสดียามมื้อเช้าครับผมพี่น้อง ฝนตกครับฝนตกหมอกกันหนา ลมก็แห้งเนาะเขาก็เลย ม่านหลบฝนอยู่ใต้ก้อนหินนะครับพอดีโชคดีที่เฮายางมา ถึงก้อนหินที่มันหลบฝนได้ครับเฮาก็เลยเข่าก็เลยบ่ทันนี่เปียกเนาะ ตอนนี้ก็บ่ทันนี่เซาดีหรอกพี่น้อง อีกจักหน่อยถ้ามันบ่เซาเฮาก็สิได้พาฝนออกไปหาแล้วครับนี่ครับผลงานของเฮาที่เฮาหาขึ้นมา ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ครับจังใดก็ไปลุ้นไปรอน้ำกันต่อครับบัดเนี่ย จากนี้ไปจนฮอดรถเฮาสิหมานส่ำใดเนาะ เฮาก็สิ หาไปจนสุดความสามารถแหละครับ ไปครับ ครับพี่น้องเฮามาถึงเดินเฮ็ดหน้าขาวครับ ห้อยไทยเบิ่งสิครับแต่เฮาสิบ่ค่อยเก็บเอาเด้อครับเด้อ นะครับเบิ่ง มันออกไปจังซี่แหละครับ ออกยาวไปนี่ครับ พวกนะครับพี่น้อง มาเก็บเอาเด้อครับผู้ใดจำโฮมได้ นะครับ ออกหลายครับพี่น้องเห็ดหน้าขาวนี่ เบิ่งที่ไทย บริเวณอากาศใกล้ๆให้เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งต้นไม้นี่ครับผู้ใดจำได้มาเอาครับ พอแล้วครับเห็ดผึ่งน้ำยุ่งพี่น้อง โอ้ยมาอยู่ใดผู้เดียวเนาะ สงสัยหมูมันก็จะเอาไปแล้วครับ เห็ดหาดครับพี่น้อง เก็บไปแกงใส่กันหลายๆอย่างนะครับเนาะมันจังแซ่บ เห็ดก้อตัวนี้พี่น้อง <laughs> นกยุงครับ สีแดงๆแล้วพี่น้องสีแดงๆครับสีแดงๆ เห็ดกอครับเห็ดกอ หุ่มละดอกครับยังดีก็บ่ได้เนาะ โอ้ดอกจางงามเลยพุ่นพี่น้อง ถึกฝนหัวเหลี่ยมม่องเลยครับ พออีกแล้วพี่น้อง กออีกแล้วครับ นี่พ่อสีขาวแล้วพี่น้องเอ้ย ผึ่งไฟครับ สองดอกมันตัวนี้พี่น้อง ว่าแต่ดอกเดียวครับ สองดอกครับ เม็ดผึ่งนกน้องดอกนี่ไงพี่น้อง พี่น้องครับ นอนเลย ตื่นทำไมมันแจ้งแล้ว อยู่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ดอกยางงามนะครับนี่ ผึ่งนกยุงอีกแล้วครับ ดอกง่ายดีครับพี่น้อง อืม ขึ้นกับตาบาบเลยครับดอกเดียวนี่ อ้าวเห็นอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องเห็ดกอ งามเลยครับตุ่มนี่ อยู่นี่อีกสองตุ่มครับ อีกสองตุ่มสามตุ่มพี่น้อง อันนี้มันยังหน่อยอยู่ครับมันบ่ทันได้เข้าสีดีแต่ก็เห็ดก้อนเด้อพี่น้องเด้อ พออีกแล้วครับพี่น้อง กำลังงามๆเลยครับตุ่มนี้ เอาครับอยู่ใต้นี้แล้วครับ มันสิเปิดให้เบิ่งครับ นี่พี่น้อง <laughs> พี่อีกดอกหนึ่งครับ เริ่มสีหมานอยู่ครับเห็ดกอย้ำเสาห้อง เห็ดกอครับเบิ่งพี่น้องเห็ดปุยุอยู่เนี่ย ใบไม้มันบังครับนาน นาน ดอกกำลังงามเลยครับดอกนี้ อีกดอกนึงครับพี่น้อง ดอกงามไหล ห่มละดอกครับห่มละตูม เห็ดก็ ดอกกำลังงามๆเลยครับ อยู่นี่ตูมหนึ่งครับ นกยุงอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ผึ้งนกยุงอีกแล้วพี่น้อง ออกใหญ่ๆครับ นี่สามดอกครับพี่น้อง นะครับแต่นี่เป็นกีอยู่ครับดอกน้อยอยู่เนี่ย ดอกนึงครับ นี่ ดอกใหญ่มัน อีกดอกหนึ่งครับ โอ้เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้อง อู้อยู่นี่มีสามดอกครับ นะครับเราเก็บเอาเนาะครับเนาะ ผึ่งเหลืองคือเก่าแล้วครับ นี่อีกสองดอก พอแล้วพี่น้อง นี่สีแดงครับ โอ้เห็ดผึ่งแดงครับพี่น้อง มีดอกเดียวครับ โอ้ยางตะเลือได้นี่ครับหันหลังมาพ่อพอดีเห็ดผึ่งสาดพี่น้อง ผุ่นดอกนึงครับ หน้าเพิ่นถือฝนพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องแดงๆเห็นยังนี่ โอ้เห็ดก้อพี่น้อง สองตูมเลยครับ อ๋อพี่น้องมันยังล่ะขาวๆคือเห็ดละโงกเลยครับแม่นนี่ลีตัวไหนครับละโงกขาว มีดอกเดียวครับ พออีกแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่งเหลืองครับ อู้สองสามดอกยางงามเลยครับ อู้ดอกหนึ่งทั้งพุ่น เก็บนะครับอันนี้ฮะ อู้ดอกใหญ่พี่น้อง ครับอีกดอกหนึ่งฮะ อยู่ข้างกันนะครับอีกดอกหนึ่ง ผึ่งน้องนุ่งดอกนี้ครับ โอ้ยสวยแล้วคือบลุกน้อยพอเลย เป็นลูกเขยคนนี้แม่เฒ่าด้าครับได้เด่นครับเห็ดดอกนี้ เต็มแล้วครับพี่น้อง กำลังเป็นจีครับพี่น้อง ว่าขายางไงเลยครับ พี่นี่จุ่มนึงครับ เห็ดผึ่งเหลืองครับ ต้องสิมาเห็ดผึ่งพี่น้องแจ้งแล้วครับเพราะแจ้งแล้วเห็ดผึ่งเห็ดกอเนาะเอาได้ย้ำเสาครับ อู้ดอกนี้ยังงามครับ ใหญ่ดีครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ่งเหลืองครับ หลุดมือพี่น้อง <laughs> แล้วครับได้อีกดอกหนึงแล้วครับเห็ดผึ่งแดงครับ แล้วครับผมเห็ดกอเฮา บาดเหมือนกับ ครับ ขาใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับพี่น้องเห็ดโฮมนี่ของเฮา แหงเต็มตาแหงพ่อบัดนี้ ก็ครับบานแล้วครับ สองดอกเด้อพี่น้องโฮมนี่ บานยังไงเลยครับบานนี่ แหงเต็มแหงพ่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ดอกไหมพี่น้อง เต็มโจโก้แล้วพี่น้องครับบัดเนี่ย เอาละครับผมพี่น้องก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการเฮ็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะนี่ครับความหมานของเฮาหมานครับพี่น้อง ล้นตาเลยครับเฮาต้องกลับบ้านแล้วครับหมดแนวใส่แล้วครับ เฮาก็หลักๆเฮาก็จะหมานเป็นเห็ดกอเห็ดผึ่งก็มีเห็ดหน้าขาวปนแน่เนาะครับเนาะ แจ้งออกมาเฮาก็ส่วนมากที่อีหลีเลยนี่จะเป็นเห็ดกอกับเห็ดผึ่งอย่างเดียวเลยครับ ครับจังไดก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทางช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ หักหน่อยๆแต่หักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ